คุณพ่อผมไม่ดุครับท่านเป็นคนน่ารักไม่ค่อยตี
พ่อของอาร์มอะครับก็เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีระเบียบวินัยสูงมากครับ
คุณพ่อเป็นคนใจดี เป็นคนที่ไม่ดุ แต่เขาเป็นคนมีเหตุผล
พ่อเป็นคนประเทศมาเล แล้วก็ พ่อเสียประมาณอายุ3 ขวบ 4 ขวบ
คุณพ่อเขาเกษียณแล้วค่ะ ตอนนี้ทำงานเล็กๆน้อยๆค่ะ ตามภาษาแก
เมื่อก่อนคุณพ่อเป็นพนักงานบริษัทปัจจุบันคุณพ่อเกษียณแล้วครับ
คุณพ่อของผมนะครับเป็นข้าราชการตำรวจครับท่านถูก early ก่อนเพราะว่าท่านประสบอุบัติเหตุ
เขาก็ดูเป็นคนบอบบางแต่เขาแข็งแรงมีกำลังที่จะ support ครอบครัว
ส่วนใหญ่คุณพ่อจะทำให้เห็นอย่างการลงบันทึกบัญชีเป็นประจำสม่ำเสมอเราเห็นสิ่งที่คุณพ่อทำมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีเราก็เลยทำตาม
พ่อเป็นคนที่ขยันมาก ขนาดตอนนี้ที่เกษียณแล้วทำไมไม่หยุดอยู่บ้านบ้างเลยนะ
ผมโตมากับคุณพ่อตั้งแต่ท่านประสบอุบัติเหตุคิดว่าจะสูญเสียคุณพ่อไป
ถ้าอยากบอกตอนนี้เลยนะคะ คือ หยุดได้แล้ว <laughs> หยุดพักอยู่บ้านเถอะหนูเป็นห่วงทุกวันเพราะว่าแกต้องขับรถและแกก็อายุเยอะแล้ว บอกแกไปสักพักแกก็ไปหาอะไรทำอีกหนูก็เลยบอกโอ๊ยหนูก็เลยต้องพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวให้ได้มากที่สุด เพื่อแบบไม่ต้องไปทำแล้วนะ เนี่ยเลี้ยงได้แล้ว
จริงๆก็ บอกรักคงอาจจะไม่ได้พูดขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามีความเป็นห่วงเรื่องสุขภาพมากกว่าครับอายุเยอะแล้วเงี้ยครับก็ไม่อยากให้ทำอะไรมากอยากให้แบบออกไปท่องเที่ยวออกไปแบบใช้ชีวิตสบายๆอย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่านั้นน่าจะทำให้พ่อมีความสุขมาก
แต่ก็อยากจะบอกเขาว่าขอบคุณที่เขาเกิดหนูมาแล้วก็ให้ความรักหนูแบบตอนเด็กถึงมันจะเป็นเวลาระยะสั้นๆอย่างเงี้ยแต่หนูรู้สึกได้ว่า ตอนนั้นคือพ่อเต็มที่กับคำว่าพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากบอกว่า หนูเรียนจบแล้ว อยากให้เขามาเห็นผมในวันนี้ครับ วันที่ผมได้รับปริญญาเพราะเคยสัญญากันไว้ ช่วงนั้นผมเรียนไม่ไหว ท่านบอกว่า ให้สู้ๆเดี๋ยวป๊าจะรอถ่ายรูปด้วย แต่ท่านไม่ได้อยู่ถ่ายรูปผม วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับ อยากจะบอกป๊าว่า ถ้าป๊ายังอยู่ป๊าไม่ต้องห่วงหนูนะ หนูทำหน้าที่ของหนูสำเร็จแล้ว ครับ อยากจะบอกว่าถ้าเกิด คนที่ยังมีพ่อมีแม่อยู่นะวันนี้ครับ ถ้าท่านอยากกินอะไรท่านอยากไปไหนรีบพาเขาไปครับก่อนที่จะไม่มีโอกาสเหมือนผม คิดย้อนกลับไปแล้วมันก็เสียดาย